อ๋อ
ว่าไงจ๊ะ
กล่อมสลับไปแล้วแล้วก็เริ่มจะตื่นมาแล้วนะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
อ่าตื่นแล้วก็ดีเลย
อือ
สอนเลยทีนี้
สอนเลยใช่ไหม
เออแหละสอนเลย
ช่วยกันสามคนนี่ป่ะ
ให้แม่ศรีไพรเขาเป็นผู้ชี้นำเพราะเขาเป็นแม่
อ๋อ
เออเขาจะได้สอนนาคสอนลูกอะไรเงี้ย
ดีเหมือนกัน
ให้คำว่าแม่แม่จริงน้องให้คำว่าพ่อ พ่อเกิดไกล มาสงสาร นั้นยิ่งใหญ่ สุดบรรยายในพระคุณ แม่ ลูก ใจมัน มันพ่อนั้น ท่านเสือนุน ไม่นิ่งนายคอยให้อุ่นเพื่อ เนื้อน้ำตา รักลูกยิ่ง ไม่เห็นชายไม่เคยนายไม่เวว่า อยากเข้าคน ตื่นมา ลุกขึ้นมา มาจากเป อุ้มลูกน้อยนอนบนตัก ด้วยใจรัก ไม่รวนเร่ โอ้ ระเรใจ แม่ อย่าอแม่แล้วไปเที่ยวทุกแก กินตับ ลูกจงหลับ นะลูกเอ๋ย พุทธแต่จางอย่ามาเลยฟังแม่เอ่ยแล้วเลยไป นอน นอนดีกว่า หายา ให้ไว้ คอยลูกน้อยโอ้ย เช็ดตัวให้ ใจ กัน
อ่าอ่าอ่าพัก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  ไปยุ่งอะไรกับเขา